สีเหลืองนะพี่น้อง หอยหน่วยสีเหลือง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้กูสุคนครับผมมื้อนี้บ่าวนัดฮักนัด ชาแนลนะครับผมพาพี่พาน้องมากินอยู่กับต้นบักฮงบ่เห็นหน่วยพี่น้อง เพราะว่าต้นบักฮงมันต้นสูง เห็นแต่ฟังหลังบ้านบรรยากาศ โอ้เย็นสบายพี่น้อง อ่ะบ่บอกหยังหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องเนาะ กินหยังกันบาดนี่ กินหอยเนาะพี่น้องเนาะเอ้าได้เวลากินหอยแล้วมามามานั่งกินข้างๆสิจิ้มหอยสู่กิน อย่าลืมมาเขากล้องเด้อมามาตอนนี้ เอิ้นเด็กน้อยมานั่งนำพี่น้องจังจังจังมันสิบ่เขินปานใดนั่นนะ อ้าวเว้าแล้วล่ะกะกินเลยพี่น้องจัดเลย สุดยอด แจ่วน้ำพริกบ่าวนัดก็เบิดแล้วล่ะเบิ่ง เทซะเบิดเลย เนี่ย โอ้ มีน้ำจิ้มให้บ่ล่ะ พี่น้อง มะระหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง เทิงแมงวันเทิงแมงมีเนาะพี่น้องเนาะ หลายครับ อืม โอ้โห หน่วยใหญ่เด้พี่น้อง หน่วยบักใหญ่เลยโอ้ โอ้ โห เต็มหอยเลยพี่น้องบักพริก อ้าวบ่าวนัดโอ้จิ้มออกมาแจ่วพี่น้องพูด แจ่วเป็นตาเผ็ดแฮงบ่าวนัดบ่กล้าซดน้ำแล้วเนาะพี่น้อง อืม แซ่บๆ หอยยังกินดินหลายแท้ พี่น้อง ตุยเลยพี่น้องหมกพริก พริกพี่น้อง ว่ามันกินอยู่ไสกินอยู่หมกแตงพี่น้อง ตุยเลยพี่น้อง ตัวนี้คือหน่วยสีเหลืองนะพี่น้อง หอยหน่วยสีเหลือง หน่วยใหญ่อยู่พี่น้อง อยากหยาบแน่น้อยนึง สงสัยต้องต้มน้ำดนเนาะพี่น้องเนาะ โหมันเข้าในปากหอยเบิดพี่น้อง มาละเอามาโซ่ซื้อมั้งเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> สำลักเลยพี่น้อง สุดยอด เผ็ดพี่น้อง เผ็ดหลาย โอ้ น้ำพริกมันอยู่ในหอยแหละพี่น้อง บ่จำเป็นต้องจิ้มที่พุ่น คันจิ้มนี่เผ็ดแสบท้องครับพี่น้อง อืม มันใดใหญ่ๆบอกบ่าวนัดเลย น้ำ โจะๆเลยพี่น้อง นี่ ตุ้ยเข้าไปที่เนาะพี่น้องพริกเนาะ ผักกินอยู่เด้อพี่น้องอย่าว่าบ่กินเด้ บ่าวนัดกินอยู่ บ่ได้กินโดนพี่น้อง แซ่บหลายหอยนี่ อยู่บ้านนอกเฮา บ่ต้องซื้อ คันแม่นซื้อก็บ่แพง อยู่เมืองในเมืองในนาก็เป็นธรรมดาล่ะครับ ค่าส่งค่าเช่า โลหนึ่งก็ร้อยห้าสิบพู้นเด้พี่น้องนี่แกะหัวแล้วนี่ ฮ้อมบ่ได้แกะหัวขายเบิดหน่วย โอ้สุดยอดเลย เอ้า หน่วยใหญ่หน่วยสุดท้ายสู่พี่น้อง สู่พี่สู่น้องเบิ่งกัน พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ โอโอเลย สู่พี่น้องเบิ่งคำสุดท้าย เผ็ดหลายพี่น้อง แบบเผ็ดๆเนี่ยพี่น้องจังมักเบิ่ง นี่พี่น้องพริกหน่วยใหญ่เลย สุดยอด สุดยอดในความเผ็ดพี่น้อง มะระนี่ก็ มันขมแฮงพี่น้อง แต่ว่าก็คลิปก่อนๆหรือคลิปหลังๆบ่าวนัดก็กินอยู่ ตอนนี้มันเมนูผักหลายโพดนะพี่น้อง แต่ว่าจัด เอ้า สำหรับกินนี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ำแล้ว ตอนนี้ก็น่าสิได้เวลาประมาณห้าโมงกว่านี่ล่ะ บ่าวนัดกะพอส่ำนี้เนาะ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าสิเป็นหยังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้บ่าวนัดนำเด้อ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ